เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินมีรายได้ดี มีเงินเข้ามาตลอด จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าความขยันมากน้อยแค่ไหน เรื่องของการงานถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยบ้าง แสงสว่างค่อยๆลดลงบ้าง แต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จก็รอคุณอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ตอนนี้ปรับจูนเข้าหากันบ้าง ค่อยๆ ปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดเหมือนโสดมานานแต่ไม่ได้โสดสนิทสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์มีเงินมีทองเข้ามามากมาย เงินทองไหลมาแบบไม่ขาดสาย เรื่องของการงาน การงานถือว่าเป็นโอกาสทองเลยทีเดียว ลองทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนงานใหม่ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีเรื่องจุกจิกกวนใจบ้าง แต่ต่างฝ่ายต่างให้เกียรติกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้ ถึงแม้จะโสดแต่ดีเพราะมีใครเข้ามาในชีวิตบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้กอบโกยรายได้ให้ได้มาก และมีเงินเข้ามามากๆ เรื่องของการงานการงานของคุณกำลังดีกำลังเริ่มต้นที่ดี ส่วนเรื่องที่ไม่สบายใจก็เก็บเอาไว้ก่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีบุญบารมีอยู่ด้วยกันทำอนาคตไปสดใส ส่วนคนโสดเปิดใจให้กว้างได้พบคนโปรไฟล์ดีแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินตอนนี้การเงินใครได้เงินก็ออมเงินไปก่อน เพราะตอนนี้คุณสามารถต่อยอดการลงทุนได้ เรื่องของการงานคุณจะสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน คนค้าขายก็จะประสบความสำเร็จได้กำไรดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี อยู่ด้วยกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน ส่วนคนโสดตอนนี้ มีโอกาสได้พบรักกับใครสักคน ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินเหมือนผลบุญนำส่งหล่นทับ รายได้มามากมายเลยทีเดียว เรื่องของการงานการงานของคุณเริ่มมองเห็นทางสว่างแล้ว มาทีละเล็กมาทีละน้อย ดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ปรับตัวกันนิดๆหน่อยๆส่วนคนโสดได้พบเจอกับคนที่ถูกใจอาจจะเป็นสายงานเดียวกันก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้หาเงินได้มากคุณอาจจะเก็บเงินเอาไว้ หากใครชักชวนไปทำอะไร ที่เสี่ยงก็ให้ชะลอไว้ก่อน เรื่องของการงานเริ่มได้รับผลตอบแทนเกี่ยวกับงานดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ ความก้าวหน้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีความรักยืนยาว ส่วนคนโสดตอนนี้ เจอคนเอาใจใส่ทำเอาแพ้ความน่ารักเสียอาการเลยทีเดียว สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตทำให้คุณนำเงินไปสร้างต่อยอดได้ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคว้าเอาสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรับตำแหน่งงานใหม่ๆก็ตาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องแยกออกจากกันได้ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ